เมื่อพลายหนุ่มเดินมาเจอโขลงช้างที่มีสาวๆเยอะแยะมากมาย สาวน้อยวัยแรกแย้มทางซ้ายมือก็น่าสนใจ สาวใหญ่ทางขวาก็เยอะแยะ โอ้ยเลือกไม่ถูก น่าสนใจไปหมด แต่แล้วจู่ๆก็มีพลายหนุ่มอีกตัวโผล่มาจากป่า เหมือนจะจีบสาวน้อยวัยแรกแย้มที่ยืนอ่อยชายอยู่ ชายหนุ่มผู้อยู่ก่อนแล้วมีหรือจะยอม เลือดหนุ่มมันก็พลุ่งพล่านก็เดินปรีเข้าไปหา แล้วเราก็ถูกช่างภาพท่านอื่นบัง จึงตัดมาที่การเจรจาของสองหนุ่มอยู่หลังแม่พัง เอ็งดูขาที่ห้าข้าเลย ข้าพร้อมกว่าเอ็ง เอ็งไปเลือกเอาใหม่ สาวน้อยนางนี้ข้าขอ แล้วพลายที่อยู่ก่อนแล้วก็ชี้งวงบอกให้อีกตัวหนึ่งไปเลือกใหม่ อีกตัวหนึ่งก็บอกว่าไปก็ได้ว่ะ